สวัสดีครับวิดีโอนี้จะตอบคำถามเลยนะว่าประกันรถยนต์เนี่ยคืออะไรนะครับทำไปทำไมนะครับแล้วก็ถ้าไม่ทำได้หรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับผมอยากจะบอกนะครับดังนี้เลยนะครับก็คือประกันรถนะครับหรือว่าประกันภัยรถยนต์เนี่ยจะแยกเป็น2แบบด้วยกันนะก็คือเป็นแบบภาคบังคับนะครับประกันภาคบังคับนะครับก็คือพรบเนาะรถทุกคันต้องทำพรบนะครับเป็นภาคบังคับนะ เอาไว้ใช้นะครับหนึ่งก็คือสำคัญเลยก็คือในคุ้มครองในส่วนของตัวชีวิตร่างกายอนามัยเนาะอีกอันหนึ่งก็คือใช้ในการต่อทะเบียนต่อป้ายภาษีประจำปีนะครับไม่ทำพรบรถต่อภาษีไม่ได้โดนปรับด้วยนะครับอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นภาคสมัครใจนะครับ ภาคสมัครใจเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ยินเขาเรียกกันแบบนี้นะส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็นประกันชั้น1 2บวก3บวกหรือว่าชั้น3นะครับแบบนี้ อันเนี้ย ภาคสมัครใจเนี่ยคือสมัครใจทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับเพราะว่า เราเป็นคนรับผิดชอบของเราเองนะครับถ้ามีก็จะมีคนช่วยออกนะแต่ว่าถ้าไม่ต้องทำแล้วเกิดชนขึ้นมานะครับก็รับผิดชอบเองนะครับจ่ายเองเนาะ โอเค ก็จะมีประเภทหลักๆ2อันแบบนี้นะครับก็แยกได้ง่ายๆเลยนะ ต้องทำพรบทุกคันอยู่แล้วนะครับต้องทำพรบทุกคันอยู่แล้วนะครับ จริงๆแล้วนะครับเราสามารถซื้อประกันได้ในราคาทุนด้วยนะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้นะครับก็แนะนำให้กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอบอกในคลิปต่อๆไปนะขอบคุณนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ